สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พลอยเคลื่อนไหวหลังเวียร์เปิดตัวสาวใหม่ ต้องบอกเลยว่าถูกจับตามองเรื่องหัวใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวตกเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์หลังมีภาพถ่ายร่วมเฟรมกับสาวปริศนาณสนามบินภูเก็ตแถมยังไปปรากฏตัวในร้านอาหารเดียวกันจนหลายคนอดสงสัยและอยากรู้ไม่ได้ว่าหญิงสาวที่เห็นในภาพนี้จะใช่สาวคนพิเศษที่เข้ามาช่วยดามใจหรือเปล่าซึ่งหนุ่มเวียร์ก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆสงสัยกันนั้นโดยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจประเด็นนี้ว่ายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่ารู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันในตอนที่ได้เห็นภาพครั้งแรกเพราะไม่อยากให้แอบถ่ายเนื่องจากกลัวภาพจะออกมาดูไม่ดีแต่ถึงอย่างนั้นก็เข้าใจได้เช่นกันก่อนจะทิ้งท้ายแบบอารมณ์ดีว่าจริงๆแล้วตนก็ไม่ได้ปิดบังหรือหลบซ่อนอะไรหากจะถ่ายภาพก็สามารถเข้ามาขอได้ตามปกติเพียงแค่อยากให้คำนึงเรื่องความเป็นส่วนตัวสักนิดนึงเนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะและก็อยากให้เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยล่าสุดสาวพลอยที่เคยมีประเด็นกับหนุ่มเวียร์มาก่อนหน้านี้ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง IG โดยการโพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า In the end the truth always comes out and truth always wins และโพสต์ใน IG Story อีกว่า Now I win ความจริงก็คือความจริงสำหรับคนที่สร้างเรื่องโกหกขึ้นโดยที่ไม่รู้ความจริงและใช้ถ้อยคำที่ไม่ดีกับพลอย It's good to say sorry for what you did แต่มันจะดีกว่ามากๆค่ะถ้าคุณเรียนรู้และเข้าใจในตัวเองว่าทำอะไรลงไปและไม่ทำแบบนี้กับใคร #StopCyberbullying เรียกได้ว่าแซ่บซีดโดนใจทุกคำเลยทีเดียวครับเพราะก่อนหน้านี้อยู่ๆสาวพลอยก็โดนลากไปกล่าวหาในข้อหาที่ร้ายแรงว่าเป็นมือที่3ทำให้ความรัก9ปีของเวียและสาวเบลล่ารานีพังทลายจนเจ้าตัวถึงกับเครียดจนต้องใช้กฎหมายจัดการขาเมาจอมมั่วที่ใส่ร้ายป้ายสีให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ